สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 24 มิถุนา 2555 ค่ะ เก๋พาทุกท่านมาที่ถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่พามาที่นี่วันนี้เพราะพี่น้องเสื้อแดงมีการจัดงานรำลึกค่ะ 80 ปีค่ะ 80 ปีที่แล้ว 24 มิถุนา 2475 ค่ะ คณะราษฎรได้ทำการก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย วันนี้ผ่านมา 80 ปีแล้ว ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยหรือยัง รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะเนาะ หรือเขาเรียกประชาธิปไตยแบบไทยๆก็ไม่ทราบ โอเคค่ะ วันนี้พี่น้องเสื้อแดงเลยมาร่วมกันจัดงานรำลึกแล้วก็เรียกร้องให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยสักที ตามไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่ก่อนเข้าไปมีคุณตำรวจเนี่ยช่วยกันตรวจรักษาความปลอดภัยให้รู้ว่าคนเสื้อแดงมาชุมนุมกันโดยสงบและปราศจากอาวุธค่ะ ไปค่ะ และที่เห็นนะคะ พี่น้องเสื้อแดงต่อคิวกันอยู่นะคะ มาทำบัตรนปชเขาบอกเป็นรุ่นใหม่ค่ะ ดูสิคะพี่น้องล้นหลามแถวต่อยาวไปนู่นเลยอะค่ะ
เข้าไม่ถึง
วันนี้นะคะก็มีหลายเวทีค่ะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่สะพานผ่านฟ้าซึ่งเป็นเวทีของกลุ่มสื่อวิทยุเพื่อประชาธิปไตยนะคะมาจัดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
แหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ พี่น้องคนยากคนจน โดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดง ไม่
และตอนนี้นะคะ เก๋ก็พาทุกท่านมาถึงเวทีใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วค่ะ เวทีของนปช.กว่าจะเข้ามาได้นะคะ เบียดเกือบตายนี่ขนาดว่าเข้ามาตั้งแต่บ่าย 3นะคะเนี่ยดูสิคะพี่น้องหน้าเวทีมากันน้อยกว่านี้ได้ไหมเนี่ยเสื้อแดงเขาบอกมากันไม่กี่พันคนนะ ดูจำนวนคนหลักพันของที่เขานับกันค่ะ
คุณแล้วขอเสียงโห่ดังๆกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่รักครับ ผมมาวัน
วันนี้มากันเยอะมาก มาด้วยความคิดถึงใช่ไหมครับ ถึงแม้อากาศร้อน แต่ใจเรารู้สึกรุ่มร้อนไม่น้อยกว่ากันใช่ไหม พี่น้องครับวันนี้ที่มาเจอกัน มาด้วยสองวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์แรก ก็เป็นการ ครบรอบรำลึก 80 ปีของการที่เรามีประชาธิปไตย วัตถุประสงค์ที่สอง ก็คือต้องการมาบอกพี่น้อง ถึงความผิดปกติของบ้านเมืองนี้ครับพี่น้องครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าบอกแล้วพี่น้องก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ท่านพี่น้องครับช่วยกันใช่ไหม เราจะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะใช่ไหม ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
ขอเสียงดังๆยาวๆนานๆ
ไม่ประชาชนโวยวาย
ประชาชน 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 ว่าประชาชนไม่มีวันยอมแพ้
คุณต้องเคารพเสียงข้างมากคุณก็ไม่ต้องสนใจมัน
ผมไม่เห็นทำอะไรเลย หลายต่อหลายคนไม่ได้มีความคิดริเริ่ม ผมต้องเคียน พี่น้องครับต้องใช้เสียงข้างมากให้เป็น นับภาษาอะไร จะให้ประชาชนไปประชุมสภาเองจะได้ ขอฝากพี่น้อง ต้องรวมพลังกันคุณทักษิณจะกลับบ้านไม่มีใครห้ามได้เด็ดขาด แดงเรียกนกแดงเรียกหมูมันก็คือกัน
80 ปีประชาธิปไตย นับวันที่ 24 มิถุนายน 2475 จนถึงวันนี้ 24 มิถุนายน 2555 นปช.มีมติใช้คำขวัญว่า 80 ปีไม่มีประชาธิปไตยพี่น้องที่รักหลาย สถานการณ์ของประชาธิปไตยในขณะนี้ กำลังอยู่ในช่วงอันตรายกันอีกครั้งแล้วครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย พวกเราได้มันถามกันว่า เมื่อไรจะได้ใช้ชีวิต อย่างปกติสุขกันสักทีหนึ่ง ทำไมเลือกตั้งชนะแล้วก็ยังไม่จบยังจะต้องปล้นอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังไม่มีที่สิ้นสุด
เวลาฟังปราศัยฟังท่าน ผมก็จะลงไปนั่งอยู่กับท่าน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ว่าใกล้เลือกตั้งแล้วมาหาเสียงแหมไปนั่งคลุกอยู่กับประชาชนไม่ใช่ครับ การไปนั่งกับท่านเนี่ยเพื่อจะฟังว่าท่านร้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง ท่านอยากรู้อะไรบ้างท่านมีปัญหาอะไรบ้าง ผมก็จะได้รวบรวมเรื่องที่ท่านถามมาพูดบนเวที ไปที่ไหนก็ทำอย่างนี้ แต่มาวันนี้ผิดหวังที่สุด ไม่มีใครถามอะไรเลยครับ มีแต่พูดคำเดียวว่ารู้หมดแล้วครับ บอกรู้หมดแล้ว
ประเทศนี้เรานั้นของทุกคนกฎหมายปวงชนต้องเป็นประชาธิปไตย112ปวดหัวคนไทย มัน112ใช้คุ้มครองใครประโยชน์อยู่กับใครแต่ไม่ใช่มหาชนกฎหมายดีเราต้องเท่าเทียมกันใช้มาตรฐานเดียวกันทุกคน
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศของเวทีเล็กที่อยู่บนถนนราชดำเนินแห่งนี้ค่ะ มารำลึกนะคะ 80 ปีแล้วค่ะที่คณะราษฎรทำการก่อการเพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย แต่ว่าประชาธิปไตยที่เราได้ผ่านมาเขาเรียกประชาธิปไตยแบบไทยๆ เราไม่ต้องการค่ะ เราอยากได้ประชาธิปไตยที่เรียกว่าสากลนะคะ โอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ คอยดูค่ะว่าเก๋จะพาเที่ยวไหนกัน บายค่ะ เวทีมันมาก เต้นกันให้สุดลิ้นเลย